แต่จริงงานนี้นะคะ เด็กเยอะเนี่ยปังคิดว่ายาดมต้องมีนะ พัดลมนะ เดี๋ยวฝากงานจัดให้ด้วยแล้วกันสำหรับรอบหน้า รอบนี้ปังไม่ได้เอามาด้วย ยาดมของก้องห้วยไร่ <laughs> ตาอะไรคะ ก้องห้วยไร่เขาทำกลิ่นอะไรนะน้อง กลิ่น อ๋อ <laughs> พูดไม่ได้ผู้ใหญ่เยอะนะคะ รบกวนเช็คดูใน อินสตาแกรมเขาหน่อย ยาดมก้องห้วยไร่อะค่ะ ไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกดมกันหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารอบหน้ามีโอกาสมาเดี๋ยวหนูจะเอามาฝากนะคะ แต่เป็นหนูคนนึงอะหนูไม่ดมหรอก อย่าดมทุเรศแบบนั้นนะคะ <laughs> เอาล่ะในช่วงท้ายๆของงานวัดแบบนี้ ปังทิพย์ก็ขออนุญาตร้องเพลงแล้วก็จอยกันนะดนตรีสุดหล่อหล่อทุกคนเลยนะคะทุกท่าน โดยเฉพาะมือกีตาร์ของเราโสด อุ้ยไม่เอาดีกว่า มือซาวดีกว่า ถ้าใครชอบผู้ชายตัวเล็กสเปคใครเอ่ย มีรอยสักนิดๆไม่ทราบว่าน้องๆชอบหรือเปล่าคะ สำหรับอีกท่านหนึ่งชอบกินชาไทยมากนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนเนี่ยต้องรบกวนซื้อให้เขาหน่อย พร้อมไหมพร้อมไหม ไม่พร้อมก็ช่างเถอะ เสียงคนลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา มีสตังค์เขาบอก อีหยัง น้าหนุ่มพาเด็กมาดูงานเหรอคะข้างๆ เสื้อแดง เฮ้ย ขอ reverb ขึ้นหน่อยนะน้อง บอกเสื้อแดงค่ะ ก็พา ใครก็ไม่รู้หนูแซว ว้าวไป ขอเสียงให้กับน้องด้านหลังหน่อย น่ารักมากเลย ใครถ่ายคลิปอยู่รบกวนช่วยเต้นด้วยนะคะ ตัวพี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักเอาของใจมาละที่พี่เข้ามา มาควงนาน้องละพร้อมกับเงินตราทำไมว่าจักดอน อ๋อ มีกินลูกขึ้นมาการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทำเนียก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านแล้วมาโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่กทม ช่วยหน่อยแล้วเสียงคนลือก็แรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียชาว บอกฝรั่งกันแล้วแต่เขา มีสตังค์เขาบอก ยังก็พา ไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ชีวิตเมียเช่าว่าด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายที่ให้เห็นจังไร พ่อแม่เพิ่น อยู่ เป็นการร้องเมียเช่าที่ระแวงที่สุดตั้งแต่ไปคอนเสิร์ตมา ด้านล่างมองแบบเนี้ยมองหนูอย่างเงี้ย ท่อนนี้นะ ก่อนศึกษาน้องนี้ก็ทำต้อย ทักเลือกก็น้อยว่าไม่ด้วยมีสินจึงตัดทิ้งใจ จากบ้านแล้วมาโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่บางบัวทองช่วยร้องหน่อยแล้ว เสียงคนลือ ก็แรงเศร้าว่าน้องเป็น มันเครียดอะไรนักหนาถามจริงๆก่อนแล้วแต่เขามันเป็นอะไรนักหนาชีวิตเนี่ยเล่าสิ โอ้โห ยังกับว่ากันว้าวยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยเสียงคนลือ ก็แล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียทองโคตร บารังก่อนแล้วแต่เขา มีสตางค์เขาบอกยังละก็พา ว้าวไป คิ้วชนกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ร้องอีเมียชอบกว่าร้องเพลงอิ่มอุ่นบอกตรง โอ้ยตาย ถ้าเพลงต่อไป ใครเศร้ารู้ว่าจะปลอบใจไงร้องออกมาเถอะนะมันจะเครียดขนาดนี้ หนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องช่วยยังไง เอาละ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 เพลงนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้ารบกวนยกมือขึ้นมาสูงๆหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ เอาแล้วนะ ใครอยากร้องร้องไห้เลยนะ พร้อมนะ โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้เจ้าดอกสะแบมาถึงปลายแล้วก็รุ่งก็โรยฝนมาตกบ่หอยก็ถึงเวลาก็ฝากของฝน คนละที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไกลจรโอ้โห มันเหนื่อยชีวิต เห็น สีตรงยังโตสีตรงแต่หนูทำมั่งแบบที่ทุกคนทำ เฮายังเฮายังตรงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมันมีความสุขตรงไหนวะ โอ้เฮา ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาออกมาความหลังที่เฮายังคนที่เฮายังไม่ลืมมาออกมาความรักพักใจให้หายเป็นอะไรเศร้าอีกแล้ว คือหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟแล้วก็ไอ้คนนั้นมันตกอ่อนบอนมึงจะเศร้าทำไมเนี่ยยิ้มดิ ให้พวกแตงเป็นด้วยตรงอวยโอ้ย โอ้ย บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทำมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องกันสักครากลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โห โอ้โห จังว่าสาวซ้ำน้อยฟังก็น้อยนะคงเจ้าบ่ตาคิดหอดแดงกันใจปวดร้าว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 จับใจ ใส่ใส่เห็นบังไฟและดวงเต็มดวง ยังทำโหดดังใจเดือดอายยังทำโหดคิดถึงเจ้าว่ามาคิดถึงเจ้า ถ้ามันลำบากไม่ต้องตบมือก็ได้ จริงๆ แบบตั้งเฉยๆ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราตอนนี้น้ำตาปังเริ่มไหลแล้วนะ คนที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหัวมาละแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟแล้วก็ไอ้ฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าก็ไอ้ฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นน้อยตกโอ้ยโอ้ยให้บักกล้วยเป็นหุยว่า บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทนทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องการสักครากลับคืนมาน้องจำสักทีโอ้โห ลองฟังแรงนะคะต่อไปใครร้องได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เต้นเก่งมากขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณกลับไปคงเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเนาะโอ้ยตายแล้ว อย่างเงี้ย คือเข้าใจว่าคนร้องอยู่มันก็ไม่ใช่ว่างานเต้นร้านเหล้า festival กินเหล้าก็ไม่ใช่นะคะเป็นงานวัดนะคะ
มาเช็คมาเช็ค
เป็นงานที่เหนื่อยมากเหมือนกันนะคะเนี่ย ปังก็ไม่กล้าทำอะไรให้มันมากมายนะเพราะผู้ใหญ่อยู่เยอะนะคะ อยากจับคนดูกดน้ำมากเลยตอนนี้นะคะ
จับโยนทีละคน
เป็นอะไรจะไม่เต้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงโหดไหม อะไร นั่งทำไมเยอะแยะ
อ๋อกั้นทำไม
อ๋อกั้นทำไมกลัวเข้ามาไงคะ ก็ต้องกั้นไว้ นี่ไงคะเมื่อกี้ขอต้มหูหนูอยู่เลยถ้าหนูร้องอยู่ดึงไปทำไงอะคะถูกแล้วค่ะนี่ค่ะ Terminal 21 นะคะทำถูกมากๆเลยกั้นทุกท่านออกไปจากชีวิตของปางนะคะ หนูชื่อปรางทิพย์นะคะแม่ตั้งให้แม่เนี่ยชื่อเติมทิพย์ น้องชื่อกุลสตรีแต่สภาพเหมือนสุภาพบุรุษนะคะน้องสาวสวยมากอันนี้เล่าครอบครัวเฉยๆก็ เหตุผลที่ตัดสินใจมาร้องเพลงที่กรุงเทพเหรอคะหนูประกวด The Voice Season 3 ไงแต่สมัยนั้นหน้าเก่าแล้วแต่ตอนนี้หนูก็แก่ขึ้นตอนนี้หนูก็อายุ31แล้วนะคะแก่มากไหมคะน้องๆดูให้หน่อยแก่มากยังเลยเนาะ แต่กลัวจะอยู่ไม่ถึงแก่ค่ะเจ้าชอบกวนตีนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หนูก็มาร้องเพลงไม่ต้องร้องเพลงแล้วฟังชีวิตหนูดีกว่า แล้วเชื่อเป้ามันเป็นเรื่องแบบตลกร้ายมากอุ้ยพูดแล้วแบบจะร้องไห้ไอ้สัตว์นี่ทุกคนแล้วมี คือพ่อหนูอ่ะเป็นรปภนะแล้วแม่ก็เป็นแม่บ้านนี่แหละแล้วทีนี้เหตุผลในการใช้เงินมันก็ไม่พอแล้วหนูก็มีความสามารถเรื่องร้องเพลงไงหนูก็ไปร้องเพลง ขอบคุณมากแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งคือที่บ้านนะไม่มีตังค์เลยก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีตังค์ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวไม่ได้วางแผนเรื่องการเงิน แล้วอันนี้เรื่องจริงเลยนะทั้งบ้านมีตังค์อยู่20 บาท แล้ววันนั้นอะหมาหนูอะไม่ได้กินข้าวเลยอะขนาดคนยังไม่ได้กินข้าวเก็ตปะ เป็นไรโอ้ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรตามสบายเลยหนูเข้าใจมากๆเลยค่ะ มันไม่มีคนไม่อาบน้ำมาดูหนูไงคะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้แบบตัดสินใจมาประกวด The Voice Season 3 จากนั้นก็ ตะเวนนั่งรถเมล์ มาเรื่อยๆไม่มีใครแบบรับจริงๆเพราะว่าสภาพอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ได้สักทุเรศขนาดนี้นะแต่ยังสวยอยู่แต่ตอนนี้สวยมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงเนี่ยประวัติก็มีแค่นี้แหละเหตุผลคือที่บ้านมีตังค์อยู่20 บาทหมาไม่ได้กินข้าวคือไม่ได้เป็นห่วงแม่นะเป็นห่วงหมา ก็เลยมาร้อง เพลง ทุกวันนี้บ่นแต่คิดถึงหมาแม่อยากกลับบ้านที่เชียงรายจังเลย คิดถึงหมากับแมวนะคะ ประมาณนั้นเศร้าไหมตลกร้ายเนาะคิดดูดิเราจะเอาตังค์จากไหนไปซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเลิกร้องเพลงเพราะเนี่ยค่ะงานเนี้ยแหละค่ะ <laughs> แสดงว่าที่ผ่านมาร้องเพลงไม่เพราะปลอมมาก เอาล่ะอยู่กันในช่วงท้ายๆนะคะ ก่อนที่จะมีใคร